สวัสดีครับผมต้นคนหว่านแหนะครับ
ครับผมวันนี้เราจะไปหว่านแหกันอีกแล้วใช่ไหมพี่เติ้ล
ใช่
แต่วันนี้บอกเลยนะเราไฮโซนิดนึงเราจะไม่เดินแล้ว
เราจะนั่งเรือไป
นี่เรือลำใหม่ของเรานะครับแต่เก่าคนอื่นแล้วนะ
นี่
<laughs> เราก็วันนี้จะเอาเรือแล้วเราจะเลาะหาไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมาตามดูกันว่าวันนี้นะเราจะได้ปลาอะไรกลับไปบ้างนะครับ
ใช่ ติดตามชมครับ
ได้ครับผมพร้อมไหมจาน
ไป
พร้อมเลย หมายแรกของเราตรงไหนก่อนจาน เล่นมันสามแยกเลยเหรอ
ตรงสามแยกก่อนเลย
ริมนี้ก่อนเลยไหม
ดอกแรก บนเรือนะครับ ลงเรือครั้งแรก
เดี๋ยวมาดูกัน
ไม่ต่อกับปลาหรอครับ
<laughs>
กลางท้องดีกว่า
เอาปลอดภัยไว้ก่อนเนี่ยอาจารย์
ไม่ต่อ
โอ้ยเอาวะ
อาจจะมีกระพงอะครับ
<laughs> ใช่เหรอ
มีวะน้ำจืดได้เยอะ
ไม่รู้
อุ้ยน้ำตื้น
เดี๋ยวมาลุ้นกัน เฮ้ยดอกแรกเงียบกริบ
อะไรวะ
<laughs> เฮ้ยมี
อะไรไหนอะ
ตรงศอกไงเขาศอกอะดิ้นอยู่นั่นน่ะ เขา
เอ้ยมี
สองตัว
เอ้ ย
โอ้ย ก็บอกแล้วอะครับน้องๆ
โดนทุกดอกครับ ลงของไว้แล้ว
โอ้โหแน่นอนจริงๆ
แห่แคล้วคลาดหนึ่งตัว
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เอ้ยสองตัว
อ้าว
อ้าวสองตัว
อันนี้แบบ test เฉยๆนะ
ใช่
โอ้โหวันนี้อาจารย์นะครับ
เขาเรียกว่าลองเครื่องเรือก่อน
โอ้โห แน่นอนว่ะ
โอ้โห
ยังสวยอ่ะ
เต็มทุกเม็ด
มีลุ้นไหมอาจารย์
เหมือนว่ามันจะนิ่งๆแต่ไม่เป็นไร
ใช้คำว่ามันจะนิ่งๆเหรอ
เอ้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้มาแล้วตัวใหญ่
โอ้ย
หูยคัดไซคัดไซ
โอ้ยเป็นไง
ไซสวยไซสวย
บางทีก็ไม่อยากคุยอาจารย์นะ
โดนทุกดอกครับพี่น้อง เราเน้นขี้โม้ครับอย่าคิดมากไอ้เครียดอย่าเครียด โอ้ยแต่เยอะจริง
ลงเรือเป็นไงไม่ต้องเดินให้เมื่อย
ใช่
โอ้โหนี่ได้กี่ตัวได้เนี่ยจานรอบนี้
ก่อน3 5 6 ตัว
โอ้ตัว
เดี๋ยวให้ดูตัวไซส์ใหญ่ด้วย โอ้โหเขย่าก็หลุดปลานี่ เนี่ยไซส์เนี่ยมันเริ่ม2 4 6ไป
โอ
ดอก้
แน่นอนว่า นี่วันนี้ใช้แหอะไรจาน
แห่แคล้วคลาดถ้าอยากได้ก็สั่งจากเพจต้นคนหว่านแห
จะมาเร็วๆนี้
ใช่
หว่านง่าย
หวานง่าย
ได้ปลาแน่นอน
แน่นอนเพราะแผ่ทุกปากลงกระถางให้แล้วนี่
ลูกประคำได้แต่ใดมา
ลูกเป็นปองพ่นสี
ก็แน่นอนเลยวะ
ลงทุนตั้ง20 บาทแล้วเนี่ย
เนี่ยนะ โอ้โห เดี๋ยวรู้เรื่องรู้เรื่องเลยอย่างนี้รู้เรื่องเลย
เนี่ย มันต้องมีตัวสิครับ
เฮ้ย
อุ้ยมาอีกแล้ว
อุ้ยไหนจาน
มาอีกฝูงหนึ่งอุ้ย
โอ้โหเต็ม
ดูดิเต็มแห เฮ้ยโคตรหมาแล้วครับ
โอ้โห อย่างนี้ก็แย่เลยจาน
จะขนปลากัดยังไงเนี่ยรอบที่แล้วอ่ะไปหาหมอหมดไป 5,000 อ่ะแขนเคล็ด <laughs> เราเน้นขี้โม้นะครับ
หิ้วปลานะปลาโอ้โหดู
ดูดิ
โอ้โห
เยอะแยะ
กินไม่หมดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
แย่แล้ว
สงสัยจะต้องแจกอีกแล้วครับผมใครเจอเรานะเรียกเอาปลาได้นะครับ
นี่ไม่อยากจะคุยนะวันนี้มาไม่อยากได้ปลากลับบ้านเลยนะแต่ดูลังเราด้วย
อุ้ย
ว้าวุ่นเลยป้าจาน
ใช่
อย่างนี้ก็เหนื่อยอะนะ เหนื่อยไหม เหนื่อยปลดนะ
ปลามันเยอะ
แน่นอนว่ะ
โหดิโหดิกี่ตัวเนี่ย
นับได้นับได้นับได้
อ่ะ2 4 6 8 6 10โอ้โห12โอ้ยดอกละ12ตัวครับพี่น้อง
กิ่งไม้ไม่กลัวเดี๋ยวจานต้นลงงมว่างั้น
เอาไปหนึ่งฝูงใหญ่ไป ใหญ่พูดเลยฝูงนี้
ไหนอะ
โอ้โหล้านกว่าตัว โอ้โหกี่ต่ออุ้ยป้ลาเต็มเลย
โอ ย ปลาเต็มเลยต้นใต้ไฟด้วยว่ะ
เฮ้ยเอาจริงเหรอ ไอ้สวยไอ้สวย
โอ้โหธรรมดาที่ไหนครับเนี่ย
นี่ ติดต่อก็ปลดง่ายครับ
โอ้โห
อุ้ย ดู
โอ้โหขอดูใกล้ๆจาน
โอ้โหดูดิ
ไม่ไหวจะเคลียร์
โอ้ ย
เหนื่อยไหม บางทีก็เหนื่อยนะ
เหนื่อยแต่สนุกโอ้ย
นี่ เป็นไงบ้างจานต้น
เต็มแหอีกแล้วอะครับ
โอ้โหเหนื่อยนะบางทีก็เหนื่อยนะ
โอ้โห เนี่ย3 ทีจะเต็มกำลังอย่างเงี้ย
อันนี้เราไม่ได้โม้ โม้เปล่า
ไม่โม้
โอ้โหได้อย่างนี้ทุกครั้งก็แย่ดิ
เยอะมาก ใช่
ก็เหนื่อยดิก็ว้าวุ่นไง
รับสมัครคนถือถังปลาด้วยครับ
โอ้ย
โล่งๆครับโล่งๆหวานตรงไหนก็โดน
โล่งๆเดี๋ยวมาลุ้นกันนะ ใช่ไหม มับเขาให้
โอ้ย
ได้เปล่าได้เปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับยังไงเข้ามาดูแล้วก็รบกวน กดไลค์กดแชร์อยู่ก็เบอร์ครับตาล
โอ้โห
เป็นไรครับต้น
เฮ้ยมาแล้ว
อุ้ยกี่ตัว3 ตัว
3ตัวใหญ่แต่ตัวสวยตัวสวย
ไซส์ปลาแมวปะเนี่ย
ไม่แมว
ไม่แมวนะ วันนี้ใช้แหกี่เซนครับ
5 เซน 8 ศอก
<laughs> ตอบช้าจังวะ
ลึกอยู่อันนี้เอามาหลายปากไงปกติถือว่าปากเดียวด้วย
อ๋อ
แล้วเดี๋ยว
ไหนขอเอี้ยงมาหน่อยเอี้ยงมาหน่อยเอี้ยงมาหน่อยห
3 ที4 ที เนี่ยู จะถังแล้วเนี่ย ต้องเติมแป้งว่ะถึงจะ
ไอ้ ตั้งแต่แป้ง
ใช่มันไม่
สวัสดีครับทอมนี่อันนี้เรือลำที่2ของเรา เอากี่ตัวดีดอกนี้
ต้อง20
เอา20 ตัวพอนะอาจารย์
ใช่ อะไรก็ได้ขออย่าติดต่อ อาจารย์ใส่ชุดขาวมาด้วย
เอาเข้าไปแล้วอาจารย์นี่เดี๋ยวมาดูไปด้วยกันนะครับว่าตูมนี้จะโดนกี่ตัวนะครับ
เข้าไปดูเลย เอามั่วไปก่อนแล้วกัน
อ่ะลองดู
โอ้ยแม่งขนาดแหพัน
มาบเข้าให้
ติดนิ้วนิดเดียว
ลานิดเดียวฮะอ่ะเดี๋ยวดึงถอยช่วย แต่ต้องโดนแหละจารย์ อย่าร้องโหดิ
ขนาดแหพันน่ะ
โอ้โห
ตัวเต็มเลยดูดิ6 ตัว
นั่นนี่ขนาดแหพันนะ
ใช่
โอ้โหนะเป็นไงจารย์
ตัวใหญ่ๆไซส์สวยๆ
นี่อันนี้แดดเดียวนะครับ ไซส์นี้นะ
ไซส์ดีมาก
บางทีก็ไม่อยากคุยเยอะนะจารย์นะ
เออ โดนทุกดอกจริงๆอ่ะ โคตรหมาน
โอ้แห่เขาปลดปลาง่ายมากเลยนะ
ใช่ ข้างหน้านี่เลยข้างหน้านี่เลยเข้าไปเข้าเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเอาแล้วนะ
เออเอ้าไปตามได้บึ้มหูอย่างสวยดอกนี้
เห็นต่ออยู่นะแต่ก็จะบวกอะไรอ่ะ
นี่ใจมันได้ว่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเดี๋ยวมาลุ้นกัน ต่อว่ะ
ยัง
<laughs>
พอแค่นี้เราก็ดีได้
เฮ้ยมีตัวโอ้โหโดดลง
โอ้ยบานเลย
โอ้โหปลาพี่
ก่อนเดี๋ยวก่อน
<laughs> ไม่รู้ตอไม่รู้ปลาแล้วครับตอนนี้ เฮ้ยปลาก็ได้ตอก็มีเออ
ปลาได้เยอะ
โอ้โหเล่นกันสดๆเลยนะ เก่งเข้าวินแล้วครับจาน
โอ้โห
<laughs> อุ้ยปลากัด โอ้โหแน่นอนว่ะ โอ้เป็นไงต้นคลองนี้
โอ้โห
ของก็ดีนะ
มาไม่ผิดหวัง
นี่บอกหมายให้นะครับวันนี้ก็จะเป็นโซนหัวกระบือนะครับ
วันทีนึงก็ปวด10 นาทีเลยครับปั๊ม
นะเหนื่อยเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยจะไม่เหนื่อย
<laughs> แต่เหนื่อยทำเนี่ย
ใช่โหดูดิ
อุ้ยอุ้ย
ดูดิขนาด
โอ้ ยกสูงๆหน่อยจานอยากเห็น
เต็มไปหมดนี่
ใช้คำว่าเต็มไปหมด บางทีก็เบื่อนะ ฮะ อาจารย์เขาบอกได้ปลาเยอะขอหนึ่งบทเพลงก่อน
ฮะ ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจอจ้า
ไม่เขาบอกเต้น
ฮะเต้นเหรอดนตรีไม่มีร้องสิ
เออ <laughs> นี่
โอ้โห
ปากบอกไม่อยากได้ปลาแต่ดูเตรียมหลังมาด้วย
ไอ
เมื่อกี้ FC สั่งบอกไปทำเค็มหน่อยลุงป้านาอาแถวบ้าน
ใช่
นี่ไม่กะไม่เอาเยอะนะ
นี่นะแป๊บเดียวเองนะเนี่ยดู
เนี่ยนะโอ้โห
นี่ โอ้โห
โอ้โหน้ำแข็งเยอะไปปะเนี่ยโอ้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 ย
ไม่เยอะ โอ้โห
โอ้โห
ไป
โอ้โห
ดูดิ ดูดิ
โอ้โหใช้คำว่าโอ้โหแป๊บเดียวเอง
ใครอยากได้ปลาแวะ
FC จากระยองนะครับ
ปากทางเลย
ขอลิ้นซิ่งหน่อย
เออขออะไรนี่
<laughs> ทอมขอมาลิ้นซิ่ง
ไอ้ทอมอีกแล้วไอ้ทอมสายเหลือง
<laughs>
เติมแป้งหน่อยโอ้โห
โอ้โห ลิ้นซิ่งนะ
ถ้าหน้าไม่ขาวหว่านแหไม่หมานนี
ปิดลั่งก่อนปิดลังก่อนโอ้ยเขินเขิน
เอาไปโอ้ย เปิดไว้ก่อนก็ได้เปิดไว้ก่อนก็ได้
ฮะปิดเถอะเดี๋ยวคนเห็น
ฮะ <laughs>
หน้าไหนหน้าไหน เวิ้งหน้านะ ตอล้วนๆเลยนะ
ก็ต้องบวกแล้วแหละ
ไอ้แคล้วคลาดเดี๋ยวมาดูกัน
ไป
เอ้ยอย่างสวยอะครับ
บวกไปเลยต่อก็ต่อ
เหรอปลดไม่หวั่นไม่ไหวเลยนะ
เฮ้ยหลุดวะ
หลุดไหม
หลุดจากตอแต่ปลาบานเลย
โอ้โหหลุดแต่ตอแต่ปลาวานเลย อุ้ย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 
อุ้ย อุ้ย อุ้ยดึงไม่ขึ้น
อุ้ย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 
โอ้ย
อุ้ยเรือเอียงเรือเอียง เรือเอียง โอ้โห
เอาตอก่อนเฮ้ย
ต่อ
นี่มีได้กีตาร์มาตัวด้วย
ไม่ใช่อะอูคูเลเล่อะ เอาทิ้งมันไปเถอะ เผื่อมีศพโอ้โห ขนาดปลดปลายังมองหมายอะตึงจัดอะ
ตาต้องมองตลอดเวลาปุ๊บปุ๊บปุ๊บความไวถ้าอยากได้แหดีๆอย่างนี้สั่งที่เพจต้นคนหว่านแหนะครับ
ใช่แต่ว่าตอนนี้ของยังมาไม่ถึงนะครับเราเทสสินค้ากันอยู่แล้วก็เดี๋ยว เราจะทำการสั่งแล้วถ้าเกิดแหมาปุ๊บเราโพสต์หน้าเพจทันทีเลยนะครับผม
ใช่ ใช่
หมับต้องให้แล้วเห็นเวลาจานอยู่ตลิ่งแล้วจานบอกต้องอยู่กลางๆวะ
เฮ้ยโอ้โหดูดิ ดูสิปลาอยู่ข้าง
จริงเปล่า
โอ้โห
ไหนอะ ลองโอ้ยเว้ยโอ้โห
โอ้ ยโอ้หนึ่งฝูง
ไม่ได้โม้นะครับต้องมี 20
โอ้โห คือเรามองปุ๊บเราก็เห็นหลุมปลาแล้วอะ
เหรอ
สายตาอาจารย์ดี เราต้องขี้โม้หน่อยจะได้ปลา
อันนี้สำคัญเนี่ย
ใช่
อุ้ยดอกนี้ต้องมี20ป่ะเนี่ยจาน
โอ้ย ดูดิ
โอ้โหไม่ถูก
เยอะมาก
ปลาคลองนี้สูญพันธุ์พระจานต้นแน่ๆเลยวะ
อย่าลืมนะครับแหดีๆมีขายที่เราที่เดียวนะครับนี่
โอ้โห นี่ก็บอกให้ไปคลองมอน
ของเราอยู่ไหนอะ
คลองมอนแถวบ้านไงแถวบ้านเนี่ย
เหรอ แถวนี้ดีกว่า
เหมือนสับสนนะเอาจริง
มันเยอะหมวดหมายดีๆเอามั่วไปมั่วไป
แจ่มครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน มีอาการไหมจาน
ตื้นน้ำตื้น
อ๋อน้ำตื้นเหรอ
ตื้นขึ้นมา
เฮ้ยทำไมดึงยากดึงเย็น
ตื้น โอ้โหเต็มแหครับ
โอ้โหดูข้างบนเด้
โอ้โห
โอ้โห
เห็นเงียบๆเต็มแหนะครับ
หว่านตรงไหนก็โดนว่ะ โอ้โหหมาจริงๆจานต้น โอ้โห หมดจะเหนื่อยอีกแล้ว โอ้ย
โอ้โห
ฮึบฮึบ โอ้มันเยอะจริงนะต้นเนาะ
แหเราสลัดง่ายครับนี่สลัดก็ออกแล้วปลา พอบอกสลัดออกไม่ออกเลย
<laughs>
ลบไป
สวย มีพุ่งไหมต้นมีพุ่งไหม
ไม่พุ่ง อุ้ยอะไรวะอุ้ยนี่อุ้ย
โอ้ โห
ปลานิลตัวเป็นโลเลยโอ้ย อุ้ย
แล้วบอกไม่พุ่งโอ้
อุ้ยสองตัวคู่เลย
โห
สงสัยพันกันอะ อยู่หลุมอยู่หลุม
โอ้โหนี่ใหญ่อะเนี่ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้จานมองเห็นเหรอ
เห็นเรามองเห็นมันนอนอยู่ในหลุมเลยสายตาเราดี
โอ้โห
อุ้ยสามตัวโอ้นินล้วน
ต้น โอ้โหขอชม
โห โอ้
โอ
ตัวเป็นโล้
ยใส่ลังเลยใส่ลังเลยไซส์นี้ใส่ลังเลย
โอ้ยก็
เอามา
ใส่นี่ใส่นี่ใส่หลังเอ้ย้
โอ ยได้ไซส์ แม่เห็นเงียบๆอย่างนี้นะครับอาจารย์บอกว่าจัดมา3หน่วย
โอ้
บางทีไม่อยากคุยอะนะ
คุยจนเหนื่อยเนี่ย
<laughs> อาจารย์มองเห็นว่างั้น
เห็นมองเห็นเลยเห็นนอนอยู่ในหลุมบอกพี่ต้นอยู่นี่นี่
การทาแป้งคือการเบิกเนตรใช่ไหม
ใช่หาแป้งปุ๊บปลาจะไม่เห็นเราใช่
<laughs> แล้วเราเห็นปลา
เราเห็นปลา
<laughs> กี้ตุยหายเลย
สั่งซื้อแหตอนนี้เราแถมแป้งนะครับแป้งลงคาถา วิ่งไปวิ่งไปแล้ว
โหเมื่อกี้ได้ไซส์จริงนะต้นนะ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยมีอาการไหมอุ้ยอุ้ยใหญ่
อุ้ยมาแล้ว โอ้โห
เฮ้ยใหญ่
โอ้
โอ้โห
โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้โหโคตรเยอะ
มันนอนหลุมนี่ว่า
ใช่
มันแอบอยู่อาจารย์
เราเห็นมันแล้ว
นี่ขอให้ได้ปลา
นี่ปลานิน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 แถวนี้ปลานินปลานินคือว่าปลานินปลานินแท้เลยอ่ะ
แล้วคางดำอยู่ข้างนอก
ขนาดนี้
มีเหมือนกัน เอาเข้าป่าละเข้าป่าละ
อย่าไปโดนรังแตนนะ อาจารย์หัวปูดเนี่ยนะ
แต่ไปเท่าไหร่ต่อนี่แหละ
โอ้
ไม่ใช่ขยะนะเห็นดำๆแบบปลานะ
ปลาล้วนๆดอกเดียวอาจารย์เหนื่อยเลยครับ
โอ้โห โอ้โหแหฝรั่งเขาดีจริงนะ อาจารย์เราถึงกับร้องเลยร้องโอ้โห ว้าวุ่นเลยฮะ
นึกถึงตอนแบกกลับด้วยนะ นี่โชว์ปลานินก่อน
ไหนครับอาจารย์
ปลานินปลานินปลานินปุย ปลานิน
อุ้ยล้างนึกว่าปล่อย
นี่ สายสวยสายสวยแล้วใส่นี่
ใส่ลังก่อนนะ
ปลานินปลานินใส่นี่แอกไปโอเค นี่หมอโอ้โหนี่เต็มเลย
เพียบไปหมดเลยฮะอาจารย์
4 6 8
ถึงกับว้าวุ่น
10 12 14
โอ้โห
16 18 19โอ้โหเล่นเล่นพระอาจารย์หอบเลยครับพี่น้อง
ครับผมก็สำหรับวันนี้นะต้นคนหว่านแหนะครับพี่ต้นของเรานะก็ได้มาหว่านแหที่คลอง
ครับผม
หัวกระบือนะครับได้ปลากลับไปเยอะมากและอยากจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะมาเที่ยวแถวนี้หรือว่ามาหว่านแหแถวนี้แนะนำเลยนะคลองนี้อุดมสมบูรณ์จริงๆนะครับ
ปลาทั้งคลอง
ใช่แล้วก็ทางเดินเนี่ยสะดวกสบายมากเลยนะครับเห็นไหมเห็นเป็นทางไหมเดินหว่านได้ตลอดทางเลยนะต้น
ใช่
และที่สำคัญนะปลาเยอะไม่มีอดแน่นอนนะครับ
นี่ นี่ ลงมาแป๊บเดียวไปไงโอ้โห
โอ้โห
ใส่เข้าอีกโอ้โห
โอ้โห
ครึ่งกล่องโฟมแล้ว
เนี่ยยังไงก็ฝากด้วยนะครับฝากเพจนะครับต้นคนหว่านแห TikTok ต้นคนหว่านแห YouTube
ต้นคนหว่านแห
ครับผมแล้วในอนาคตเร็วๆนี้เราจะนำแหเข้ามาขาย
ใช่
นะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจอุดหนุนพวกเราด้วยนะครับ
เราขายแหเราขายเสื้อแล้วเดี๋ยวเราแจกสติกเกอร์ด้วยเอ้ย
ใช่ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับถือว่าสนับสนุนพวกเรานะครับให้เราได้มีทุนมาทำคลิปให้กับทุกคนใช่นะยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้
ครับ คลิปต่อไปใช่ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม
ครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
แล้วพบกันใหม่ครับ เอ้